สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดีอยู่ใต้ต้นมะม่วงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอ้าวแฮงอีหลี โอ้ย หม่องใดนี่ก็เอามะม่วงไปให้อายุ ที่เฮาบ่มไว้งวดก่อนนั่นเด้ เก็บไว้แต่พู้นแหละ เลือกไว้ให้ลาวกับผัดหมี่
เจ้าเมือพุ้น
เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย มาแต่หาขี้ซี่บ่ อ้ายเฮา มีน้อย ค่ำแล้วก็บ่ไปแล้ว
อ๋อ สบายดีพี่น้อง
มาในใส่ขี้ซี่ก็เห็นอยู่แบบนี้
เมื่อแล้วเมื่อกี้เนี่ย เขาเมือเถียงล่ะ เอาเมือเมียเถียงล่ะ
อ้าว
เฮ้ย ถึงคนมาแล้ว
รอบแรกพี่น้องผ่านไปหาขี้ซี่เนาะ อาชีพเก่ากำลังเริ่มมาอีกแล้วพี่น้อง
เลือกก็ได้บ่เมื่อย ตะเลิกเอาบ่เมียนล่ะ
ตัดภาพมาหาน้องมอสเฮา
สบายดีปะลุง
เด็กๆก็มาเพิ่มสองโต ลูกหลานแม่ใหญ่อ้วน
แม่เขาไปหาขี้ซี่
แม่ไปหาขี้ซี่ ก็เลยเลี้ยงเด็กๆ ถ่า
โทรหาเขามาเอาได้นะเนี่ย
ลูกไอ้สวนนะบ่
ลูกอ้าย ลูกเอื้อย
โอ้ ญาติหลายนะแม่ใหญ่อ้วนนี่ก็ได้
มาหลิ้น เขามาหลิ้นนี่แหละ
เอาหลานสาวคือว่าสิไปหาขี้ซี่
บ่ได้ไป
ฮะ
เขาบ่มาชวนเด้
ไป
เด้อ
พี่น้อง
เออ เดี๋ยวลูก
หาหมอน้ำมาเทหำ อะไรหมอนี่คือมาเห่าเห่า มาไผวะ
มา
อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้มันลูกหลาน
ได้ผัดหมี่พี่น้องเอ้ย ฮะ
มาแหละ
ตุจ้าก่อน ตุจ้าก่อน เอ้ย เขาจะกินที่โดนะ อย่าเฮ็ดกับมัน
ไล่มันนะครับ มานะครับ
อ๋อ อย่ามาใกล้
อย่า
ขาบ่ให้ไปเฮ็ดมัน มันจะกัดบ่ มานะลูก
เลยมานะครับ
ผัดหมี่พี่น้องเอ้ย
ตีมันโผล่ปงมาแล้วเว้ย
ไปแม่
ตีมันเลย
มานะครับ
มันสิกัดขามันนั่น มันสิกัดขา โอ้โห โป่งเติบขึ้นรถ
ตีมันน่ะ
อากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ตี ตีแฮง ตีเมื่อ มันดื้อ เอามาเนี่ยมันจะนะ มัน
เออ นั่นแหละลูก
มากินอ่ะ
นั่นแหละ มันนั่นแหละ
ไปหาขี้ซี่มาบ่ บ่ได้ไป เอาเกิด
สุกเอาน้ำเมื่อกี้นี่ พยานรถทัวร์
พี่น้องเอ้ย หลานสาวเฮาไปสุก เอารถเข็นไปสุกเอาน้ำว่าซั่น บ่ทันไปตักกับพ่อนางกันเด้
อยากกินก็ขึ้นมากิน
เตียงสิบ่หักบ่
เล็กน้อย มาไปล้างมือให้เจ้ามา ไปล้างมือให้เจ้าก็มา เจ้าก็
เทได้ไหมน้องเยี่ยม เทใส่กระโตกโลด เอาแจ่วออก มาพอดีลูกหลานเพิ่นอยู่พอดีสองคนเนาะ
เกี่ยวข้ามหมด10 กว่าตู้เขาเก็บลูกอามันบ่มีเขาอัน
คิดว่าน้องเยี่ยม
เกี่ยวเขา
ป้าด เคยกินอยู่
โอ้อาเลยจักจะลืมข้าวจักจะย่ามได้แล้วอา
ฮะ พี่น้อง
จนว่าบ่เจ้ารสชาติมันพัดมียังไงนั่นได้
เคย
เฮิงแล้วเฮิง
พังเด้อพี่เอื้อยน้องชายเจ้าบ่ได้กินแต่เฮิงแล้วสัน
จะลืมข้าวเลยจังไงก็ได้
เอาขึ้นมา
ขึ้นมามากินได้ไหมมอด
อ่ะกิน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 
อ้าวสบายดีพี่น้องอีกรอบหนึ่ง
สบายดี
ทูจ้าลูกทูจ้า
ดูจ้ากันลูกเออสบายดีโอ้ยลูกหลานชายนางนี่ลูกละนั่งเข้าไปใกล้ๆนะไม่เอื้อนกับนางนี้
ต้องเอาศพมานะลูกเอ้ย
มันต้องซ่อมต้องซ่อมหานิ้วนั่นแหละ
เขานอกนะลูกละ
กลับมานะแม่ห้ามเล็กน้อยสองต้นมากินบ่
มีมาลูกว่าไว้
มากินนะแม่น้ำอาน้ำป้านี่น้ำอาบ่เนื้อไหน
อ่า
อ่า
น้ำอา
แล้วจะใช่แค่ต่างหากบ่ลูก
เออใส่ถุงยางอ่ะฮะ
อ่ะอยู่ที่เขา
มอดเอ้ยเตียงสุกแขกๆเด้อ
อยู่ที่เขาเขากินอยู่สองคนเขา
อ่า
อะไรลูกเอาลูกเอาเขากินเอา
เอามาไว้มากินสองคน
ผูไปกินผูลงแล้ว
นั่งอยู่รถไถ
แล้วแต่สินางนี่ก็นางเขาอยากมานั่งนี่ก็ไปกินอยู่พุ่น
ไปกินลูกไปกินสองคนเขาไว้ใครกินบ่นี่
ไปนั่งรถไปได้รสชาติฝีมือเอาเจ้า
แซ่บ
สีงามเนาะ
บ่มีเนาะ
บ่มีซ่อนอ้ายเฮ็ดโลดจัดการโลดมั่วมั่วโลด
คำแรกเนาะ
อืม
ต้องคำที่โตหน่อยนะ
อืม
เป็นรสชาติเป็นอะไรเนาะ10 ปีผ่านมาได้นี่
10 ปี
รอบจะได้กินอีกว่าพัดมี
อ่ะ10 ปีคือว่าเนาะบ่ได้กินบ่เคยได้กินดอก
แซ่บๆอ่ะ
สมอก็ยังหลายๆเดือนแล้วบ่ได้กินนะฮะก็มาพัดมันนี่แหละ
เป็นใหญ่ข้างเนาะ
มีเมื่อมีบ่เคยตก มีน้าแซ่บบ่ลูกล่ะ
โดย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 
ฮะ
โดยลูกโดย
ข้าวผัดอันข้าวผัดคล้ายก็คือสีขาวๆเนาะ
ว่าเขาบ่ใส่ซีอิ๊วเหรอ
ข้าวผัดคล้าย
ผ่าเดดออกมาพี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดเลย
ป้าพัดให้กินแต่ข้าวตะลึกยังน้อย
อืมอืมอืม
จนมาถึงกรุงเทพมีจะปีจนลืมข้าว
เอาตะลึกตอนนี้ตะลึกที่หาอะไร
ที่ห้า
ไหนหรอ10 ปีมอ
ประมาณ8 9 ปี
อืมจนสิลืมรสชาติเนาะ
โดยจนลืมรสชาติแล้ว
เอาใส่ปากมา
อ๋อ
ปากแซ่บไปเถอะ
ไปหากิซี่รอบแรก
ว่าอย่างก็วันนี้อ่ะเอามือ
อืม
ตอนแรกก็เลยเอาปลาคายไปซื้อเอาอะไรกับพริก
กินเขาสิแล้วก็ไปกินกับเขากินกับเขาแล้วนี่
ได้ยินว่าอ้ายสิไปก็เลยบ่ได้ไปฮอดร้านค้าคือบ่ได้มือใหม่พุ่นละ เอาซื้อเกลือให้มึงไงวะ
เด้ ใหม่เมื่อเด้นั่นนะเอาเงินซื้อเกือบเลย
เกือบบุด เกือบบุดกับบ่ทันแล้วไปเลือกซ้ำอีเมลไปเลือกหัวเลือกเขาด่วนเลยวะ
เอาสีดำนาเด้อ
กับเกือบจะเป็นจะคู่อยู่ตารางเล่าอีเมลวะ
เก็บมาอ่ะคอยมา
เออเบอร์บางใหญ่ห้องเอาจ้ะนะ
โยโย่
เออนะเกิดขึ้นกับเก่าก็สายทน
เขาจะไม่ใส่นะแบบนี้ ไปใส่ไปกลางคืน
ในหลอกโหเอ้ยในหลอก9 ปีจะได้กินเนาะผัดหมี่เป็นปกติมันต้องกินกับตำบักหุ่งอ้ายแต่ว่าบักหุ่งเฮาก็ขาดแคลนช่วงนี้
นี่แหละก็ต้องหุงบ่ แซ่บบ่อ่ะ
โอ้ยแซ่บหมดแล้ว
ตัว
ก่อยกินกับ
สีมือนี่ผ่านเอาย่อแล้ว
กินข้าวเหนียวหั่น
เอาเจ้าเพิ่งสิฮู้ติว่าพี่มือเอาเจ้าผ่านอย.
เนี่ยผัดเขายังแซ่บ
อืม
ก็พัดนะ
กินข้าวห้ากระอย่างได้นี่
แล้วยังกินอ่ะนะ
เขาโคจุจี
เออเฮ้อโซนาน่าไปยังไงอ่ะ อร่อยมะข้าวจุจี
ลอยประควายแล้วนะ
โอ้กินสี่หาค่ำ
อืม
ดีเมื่อเขาเขียว อย่าเลย
จี
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บอร่อยมากเลย
อืม
จีผัก
ไปในร้านซ้ายว่าสิไปหากิซี่มื้อนี้เชิญเด้
บ่ได้ไปค่ะบ่ไปดิ
เขา
น่ะ
ชวนได้อาศัยรถเขา
เออมันมีโหลดไปโหลดกระยางหัวไปอะเอาโหลดเข็นไปแก้วน้ำ
โดย
เบิ้งไปเบิ้งโหลดเข็นก่อนแก้วน้ำนี่ป้าตัวเด็กๆเฮาขึ้นรถไทยกินเลย สุดยอด
ก็กับม่วงอาได้ป่ะลูกอ่ะ
เบิ้งให้สิถามก่อนแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
สบายดีป้าลุงก่อนกันแซ่บ
สบายดีป้าลุง
เออ เออ มีน้องกันปะเออ มีน้องกันโดย
ป้าลุง
เออปื๊ดตัวแสบเขานี่ก็สุดยอดเลยว่ะ เออตามอ้ายเด้ มันแถลงกินของอาบ่จักนี่
สบายดีป้าลุง
เอาสบายดีปะลูกใหม่ด้วยหามีหน่อยเอาใหม่ด้วยหา
ดังจ้า
สบายดีป้าลุง
ได้จ้าลุง
เออ เก่งเก่งเก่งจักปีเรียกหน่อยดิพี่นาง
บ่ค่ะ
บ่ได้หน่อยสองต้นนะ
ของตัวนี้
อืม
หมอหนึ่งในประมาณ7อาพวกแกรอน
มาใส่บ่ค่ะพอได้7 ปีหันหน้ามาดู
นี่สองคนนี่
เออรุ่นกันเดียวกับน้องเท่นนะบ่รุ่นเดียวกับน้องเท่นแล้วก็มา7 ปีเนาะ
แถวหล่นมันน่ะเด้
อืมโอ้ยฮ้อนอ้าวพี่น้องครับผู้สังเกตแดดเด้อก็จะเอาพายุเขาจักอยู่ยังเด้ออยู่แดดบ่
พอว่าตกขึ้นนี่ล่อถาลูก
อือ
บ่ตกฝนกะ
เออ สุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศกลางทุ่งนา แดดแดดเลยจ้ะ เอาน้องลงครับ
มังคุดอ่ะ มังคุด
เออ มอสได้ยินที่มันให้สั่งขึ้นมะม่วงให้กูนะ
มอสลงมาลูกบ่
มอสขึ้นมะม่วงมันว่ะ เออ เออ มึงดูมีน้อยมันสั่งบักมอสขึ้นมะม่วงให้เฮาพี่น้องเอ้ย
มอสขึ้นมะม่วงลง
เออ มอสขึ้นมะม่วงลงมันว่ะ มึงดูน้องมันยังฮู้จักความ เออ กินข้าวสุกบ่เสียข้าวสารแน่นี่เฮ้ย
บ่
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 แซ่บบ่ โดย
เอ้ย
ตุจ้า
จ้า
โดย
จ้าลุงจ้า
เออ ป้าลุงตุจ้าว่าซั่น
ป้าลุงจ้า
สบายดีป้าลุง ว่าได้ไหมลูกล่ะ สบายดีป้าลุง
ท้อง
ว่าได้แม่ น่ะ น้องมันยังฮู้จักความ ได้มาคนอิ่มอยู่บ่ อิ่มบ่ฮะ
อิ่ม
แซ่บบ่
แซ่บ
เออ
แซ่บ
เด็กๆ อร่อยกันเลย น้องมอสเด้ คืออิ่มไว ถ้าสัมภาษณ์น้องมอสก่อน
กินแล้วเมื่อกี้นี้
ฮะ
กินข้าวแล้วเมื่อกี้นี้
กินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้นะ
อันนี้ กินข้าวเจ้ากับแจ่วแล้วก็ปิ้งหมู
เออ ดีแล้วเนี่ย จ้ำแจ่วลูกหล่า กินข้าวกับแจ่ว โอ้ คือมาสุกหลายแท้หำบ่ หึ
ไม่ใช่
มันน่ะเหลืองเต็มเลยอยู่เทิงอะน่ะ เต็มเลย บ่เนี่ยบ่เห็นดอก ผลเทิงๆ พู้นน่ะ น่ะ กดเหลืองๆ เต็มเลยนะหำ
เอาแต่คนเหลืองบ่
เออ แบบเอาเหิมๆ เด้ เอาไปให้ป้าดาวแล้วบ่ ไหนก็เก็บให้ป้าดาวติล่ะ เนี่ย
ขึ้นนั่นน่ะลูก ขึ้นลูกให้ป้ากินนะ
จัก 10 หน่วยแล้วก็กินบ่เบิดดอก
คนละงาก็พอลูกไป ผมหมุนตั้งแต่
กินน้ำพ่อ
ทิ่มลงมาหรือบ่
เอาใส่กระทง ถ้ามีทงก็ใส่กระทงมันจังบ่เละ
ถือของไป
ฮะ อันนี้ม่วงนะ มันหล่นเพราะมันสุกแห้ง
มาเอาต้น
ป้าดโธ่พี่น้องแซ่บแห้ง
น้อยหนึ่ง
นางน้อยหนึ่ง อ้ายเบิดพี่นางเสียดายได้ เอาจนย่างบ่ได้ลดความอ้วนนะ
จังไหวน้องบี้แล้ว
บ่ได้ว่าจะไปตามหาซะบ่
มื้อแลงตามหานี่
แบ่งมาให้อันไปอยู่แน่ เอื้อยกกเพิ่น เอื้อยกกไอ้หากเนาะ เคยเห็นหน้าแล้วบ่ เอื้อยกกไอ้หากนี่
อ๋อ มีแต่ถุงเนาะ
ไปหนูนะ
มาได้ FC เฮานะ ถ้าเคยเห็นอยู่ FC เฮาบ่เคยเห็นเอื้อยกกไอ้หากไปจัง
โอ้ FC นี่
ปีเดี๋ยวเพิ่นมาหาหนึ่งบ่
เออ มาหาน้องชายเพิ่น
มาก็ปีได้แกะแต่เพิ่นมาปี
อ่ะ กดเรื่องๆ เลยนะ นั่งเลย
ลูกค้าเสียบถ้าข้ามือให้ใหญ่อีกว่ะ พอได้บ่หลายกัน ประมาณ 10 ปลายกว่าโต เสียบค่าค่ำ
ลงละ 20 บาทมาพริกกันนะ ได้สายยางน้ำพร้อมมันนี่
ปิดบ้าไอ้ปิดบ้า
อ่ะบ๊ายบายเออหมกพริกบ๊ายบายก่อน
บาย
บ๊ายบายเพื่อนทุกคนน่ะเออตุจ้าเออบ๊ายบายนะแม่สองโตน่ะ
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย ได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิ่สุขุสุคน เฮงๆรวยพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปละจ้า ป้าลุงน่ะนะสายป้าลุงนะสาย บ๊ายบายป้าลุงนะบ่ <laughs> มีหน่อยไปแล้ว